อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ปืนยิ้มปาเต้กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว โทมัส ปาเต้กองกลางอาร์เซนอลกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากหายหน้าไปนานกว่า 3 เดือน ปาเต้มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายและไม่ได้ลงเล่นให้ทีมนับตั้งแต่นัดที่ชนะแมนซิตี้ 1-0 เมื่อวันที่ 8 ตุลาต้องเข้ารับการผ่าตัดจนพลาดช่วยทีมนาน 18 เกมมาแล้วและไม่ได้ไปลงเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ล่าสุดปาเต้กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยก่อนเกมจบไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอังคารนี้ ปาเต้มีปัญหาเรื่องความฟิตมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมโดยพลาดช่วยทีมไปแล้วกว่า 60 เกม และนับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมเมื่อปี 2020 ลงสนามไปเพียง 105 นัดทำไป 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์เท่านั้น เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้อวยพรเควิน ฟิลิปมิดฟิลด์ที่เตรียมย้ายไปเล่นกับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ กองกลางวัย 28 ไม่ได้รับโอกาสมากนักในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ล่าสุดมีรายงานว่าขุนค้อนบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวใช้งานเหลือแค่การตรวจร่างกายให้เรียบร้อยและประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งเป๊ปขออวยพรให้ลูกทีมได้ลงเล่นและแสดงผลงานออกมา มันยังไม่เรียบร้อยเขาเดินทางไปตรวจร่างกายเมื่อวานนี้แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยทั้งหมด เขาน่าจะถูกยืมตัวเป็นเวลา 6 เดือน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะได้ลงเล่นในที่ที่เขาสมควรได้รับแบบที่ผมไม่สามารถให้กับเขาได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นนักฟุตบอลที่ดีไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ติดทีมชาติหวังว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามีดีแค่ไหน แมนซิตี้มีสถิติย่ำแย่ในการไปเยือนสเปอร์ในช่วงหลังก่อนบุกรังไก่เดือยทองอีกครั้งในศึกเอฟเอคัพศุกร์นี้ เป๊ป กัวร์ดิโอลาเตรียมนำแมนซิตี้บุกสเปอร์ในบิ๊กแมตช์เอฟเอคัพรอบ 4 ในคืนวันศุกร์ที่ 26 มกราคมแมนซิตี้มีสถิติไม่ดีนักในการไปเยือนรังไก่เดือยทองเมื่อพวกเขาแพ้กลับออกมาตลอด 5 นัดหลังสุดและไม่สามารถทำประตูได้แม้แต่ลูกเดียว ครั้งล่าสุดที่แมนซิตี้บุกชนะได้คือ 1-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนตุลาปี 2018 แต่นอกนั้นเป็นสเปอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะได้ 5 ครั้งติดไล่ตั้งแต่ชนะ 1-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีก 2-0 ในลีก และชนะ 1-0 ในลีกและล่าสุดก็ชนะ 1-0 ในลีกอีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์สยบดราม่า ผละแคมป์ทีมชาติกับสโมสรหลังบาดเจ็บเพราะเป็นสิ่งดีที่สุดเพื่อให้หายเร็วและได้กลับไปช่วยทีมชาติอีกครั้ง ซาลาห์โชคได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงระหว่างลงเล่นให้กับอียิปต์ในนัดเสมอกาน่า 2-2 ในรอบแบ่งกลุ่มนัด 2 ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ทำให้เจ้าตัวเดินทางกลับสโมสรเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ การกลับสโมสรเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างสมาคมฟุตบอล ของอียิปต์และสโมสรลิเวอร์พูล และซาลาห์เองก็บอกว่าน่าจะเป็นทางออกดีที่สุดในการฟื้นฟูร่างกาย หากทัพมัมมี่เข้าชิงชนะเลิศได้ บางโมก็มีโอกาสลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามแฟนบอลบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของโมซาลาห์ในการลงเล่นให้กับทีมชาติหลังเดินทางกลับสโมสร โมซาลาห์จึงออกมาชี้แจงผ่าน X หรือ Twitter แพลตฟอร์มยอดฮิตว่ายังคงเต็มที่ในการลงเล่นให้กับทีมชาติและการกลับสโมสรก็เป็นสิ่งดีที่สุดเพื่อให้ร่างกายฟิตกลับมาโดยเร็ว เมื่อวานนี้ผมเริ่มโปรแกรมรักษาและฟื้นฟูร่างกายแล้วผมจะทำทุกอย่างที่ดีเพื่อให้ร่างกายกลับมาพร้อมโดยเร็วที่สุด และได้กลับไปช่วยทีมชาติตามที่ตกลงกันไว้ในตั้งแต่ตอนแรก ผมก็รักอียิปต์และผู้คนที่นั่นผมจะพยายามให้เต็มที่ ทั้งนี้อียิปต์สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้และจะพบกับคองโกในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนี้ อูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าต้องการพาทีมทำงานให้ดีและมีลุ้นแชมป์เอฟเอคัพในปีนี้ วิลล่าที่ผ่านโบโรมาได้ในศึกเอฟเอคัพรอบที่แล้วต้องเจองานหนักที่ต้องออกไปเยือนเชลซีในวันศุกร์ที่ 26 มกราคม เอเมรี่กล่าวว่าเราต้องการพยายามให้มีแรงกระตุ้นและรู้สึกตื่นเต้นไปกับแฟนบอลของเราในเอฟเอคัพครั้งนี้เพราะชื่อเสียงเกียรติยศของเกมการแข่งขันนี้สำคัญมากๆเราเป็นอะไรครับมันเป็นโทรฟี่แชมป์มันเป็นหนทางในการได้กลับไปเล่นในทั่วยุโรปแน่นอนเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีส่วนร่วมกับแฟนบอลของเราหากว่าเดินหน้าต่อไปได้ในการแข่งขัน และผมก็ต้องการเป็นทีมลุ้นแชมป์รายการนี้ด้วยแม้รู้ว่าการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยที่นี่เป็นเรื่องยากกว่าประเทศอื่นก็ตาม ทั้งนี้วิลล่าของเอเมรี่สามารถเอาชนะเชลซีได้ตลอด 2 ครั้งหลังสุดที่เจอกัน